เรามาว่ากันต่อด้วยเลข 4 นะครับ เลข 4 หมายถึงดาวพุธ เทพแห่งการเจรจา นักการค้าผู้แสนฉลาดเฉลียว พลังแห่งสติปัญญานะครับ ด้านดีเนี่ยจะเป็น เกี่ยวกับ เรื่องการเจรจา การรักสงบนะครับ การประสานงาน เอกสารบัญชีต่างๆนะครับ การค้าขายพวกนี้นะครับ ช่างพูดช่างคิด ส่วนด้านเสียจะเป็นเจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยม ปากเสียพูดไม่เป็นมงคล พูดจาเหลวไหล พูดจา หลอกลวง ฉลาดแกมโกงนะครับ ถ้าตัวเลข 4 เนี่ยคู่กับ เลขที่ดีก็จะส่งผลดี ถ้าอยู่ในเลขที่เสียก็จะส่งผลเสียนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่เลข 44 นะครับ ท่านใดมีเลข 44 ในเบอร์มือถือ ผู้ใช้ เลขคู่ 44 ผู้ใช้จะเป็นคนช่างพูด ช่างเจรจา มีวาจาเป็นทรัพย์ อัธยาศัยดี เรียนรู้เร็วนะครับ เป็นคนว่องไวสถานการณ์ ทันยุคทันสมัย เป็นคนมีเพื่อนฝูงมาก เป็นนักวางแผนไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับ เก่งในการทำหลายๆอย่างพร้อมกัน ต่อให้ไม่เคยทำมาก่อน ก็จะสามารถทำได้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ควรระวังเรื่องการทำเอกสารเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาชีวิตมักจะได้เดินทางสม่ำเสมอนะครับ ผู้ทำงานเกี่ยวกับ คนจำนวนมากเนี่ยควรใช้เลขนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเลขที่ค้าขายดี งานต้อนรับ ก็ทำได้นะครับ พนักงานแนะนำสินค้า พนักงานประชาสัมพันธ์เนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ เลข44ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับ อาจจะได้เดินทางบ่อยนะครับ พบปะผู้คน นะครับ ต่อมาเรามาดูเลข 4554 นะครับ ท่านใดมีเลข 4554 ในเบอร์มือถือ คู่นี้จะเป็นถือว่าเป็นคู่มิตรเลยนะครับ จะเป็นเลขผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู การพูดจาเนี่ยมีหลักการสมเหตุสมผลน่าเชื่อถือ เป็นคนเก่งชอบเรียนรู้ มีพรสวรรค์ในการหาความรู้เพิ่มเติม ผู้มีสมาธิ มีปัญญา มีกิริยามารยาทบุคลิกดูโตกว่าวัย ถ้ารู้จัก จริงๆแล้วเนี่ย คนเนี้ยถือว่า เข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีมากนะครับ เป็นเลขที่เข้าหาผู้ใหญ่ได้ดี แล้วก็ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ เป็นคนที่มีความสามารถในการถ่ายทอดวิชาความรู้แบบหาตัวจับยาก ในบางรายเนี่ยอาจมีพลังจิตหรือว่ามีพลังหยั่งรู้เลยนะครับ ผู้ใช้เลขนี้เนี่ยมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ด้านครอบครัวถือว่าดีมาก งานที่เหมาะสมได้แก่ ครูอาจารย์ นักวิชาการ นักวางแผน ผู้บริหาร เป็นต้นนะครับ ถือว่าเป็นเลขคู่มิตรอีกเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเลข 4664 ผู้ใช้เลขนี้จะมีวาจาที่เป็นเสน่ห์ทำให้เกิดทรัพย์ พูดจาไพเราะน่าฟัง รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เมื่อกี้เราคุยกันเลข 45 ใช่ไหมครับ เลข 45 เนี่ยวาจาเป็นทรัพย์ คือทรัพย์เนี่ยได้จาก ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ แต่เลขคนที่ใช้เลข 4664 เนี่ยจะเป็นวาจาที่เป็นเสน่ห์ เสน่ห์ทำให้เกิดทรัพย์สิน ใครอยู่ใกล้เนี่ยจะมีความสุข มีความอ่อนหวานนะครับ มีความโรแมนติก แถมมีโชคทางด้านการเงินด้วยนะครับ ทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน ด้วยนิสัยเนี่ยเป็นคนที่มีความอดอ้อมอารี มักเห็นใจผู้อื่น แต่เชื่ออะไรก็ควรพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ ผู้ใช้มักเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ มีความรักมากมายอยู่รอบตัว และตกหลุมรักได้ง่ายนะครับ ทำให้บางครั้งเนี่ยอาจเกิดปัญหาวุ่นวายเกี่ยวกับความรักได้ อย่างเช่น ปัญหาไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะครับ เพราะว่าเลขนี้ถือว่าเป็นเลขอ่อนโยน แล้วก็มี คารมดีด้วยนะครับ เลข 4664 ต่อมาเรามาดูเลข 47 แล้วก็ 74 นะครับ เลข 4 เนี่ยเป็นเลขของเจรจา เลข 7 เป็นเลขของความคิดนะฮะ ผู้ใช้ 2 เบอร์นี้จะเป็น 2 เลขนี้ก็จะเป็นหัวใจเกินร้อยเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องการทุ่มเทเกี่ยวกับการงานนะครับ คือพร้อมลุยเลย มีทั้งวาจา มีทั้งความคิด นะครับ มักได้รับผิดชอบงานใหญ่ อดทน สู้งาน ไม่ว่างานจะหนักหนาเท่าใดก็ตามนะครับ พักผ่อนน้อย เพื่อให้งาน ประสบผลสำเร็จ เลขนี้มักเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือไว้วางใจนะครับ เมื่อพูดสิ่งใดแล้วเนี่ย ก็จะทำได้ตามที่พูดเสมอ เป็นคนเชื่อคนยาก ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง แต่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับความเครียดนะครับ ความกดดัน ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ เพราะว่าเลข 7 เป็นเลขของความเครียด นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลข มงคลที่เฉพาะงานนะครับ เบอร์นี้ ก็เหมาะแก่กับนักปราศัยนะครับ นักประชาสัมพันธ์ ผู้นำชุมชน นักการเมือง นักพูด หัวหน้างาน นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ผู้จัดการโรงงาน ผู้ใช้แรงงาน คนสู้ชีวิตนะครับ ก็สามารถใช้เลขนี้ได้นะครับ ต่อมาถึงเลข 48 และ 84 นะครับ 2 เลขนี้เนี่ย คนที่ใช้เนี่ยจะเป็นคนที่มีลูกล่อลูกชนสูง เล่ห์เหลี่ยมไหวพริบแพรวๆ ฉลาดเป็นกฎ เก่งในการแก้ไขปัญหาและพลิกแพลงสถานการณ์ได้แบบแยบยลนะครับ อาจเพราะกลัวผู้อื่น จะเหมือนตนจึงมีนิสัยหวาดระแวง และไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะครับ มักมีข้ออ้างในการโกหกเพื่อเอาตัวรอด ใช้คำพูดจึงมัก เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ คนที่ใช้เบอร์ 4884 เพราะว่าเป็นคนที่ มีเล่ห์เหลี่ยมลูกล่อลูกชนเยอะ ใครอยู่ใกล้ต้องระวัง ผู้ใช้ มีดวงในเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ คดีความต้องระวังอย่างยิ่ง ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆนะครับ ขอแนะนำให้ผู้ใช้เนี่ยรักษาคำพูดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทั้งในชีวิตส่วนตัว และหน้าที่การงานนะครับ เลขนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลีกเลี่ยงในการใช้งานนะครับ เพราะว่าจะมีปัญหาทางด้าน คำพูดนะครับ หรือว่าพูดไปแล้วเนี่ย อาจจะทำไม่ได้อย่างที่เราพูดไปนะครับ การทำธุรกิจอาจจะทำให้ขาดความเชื่อมั่นนะครับ ต่อมาเลขสุดท้ายนะครับ จะเป็นเลข 49 และ 94 ใครที่ใช้เลขนี้ถือว่าเป็นเลขแห่ง เจ้าความเร็วเลยนะครับ มักทำอะไรเร็วกว่าผู้อื่นเสมอ ถือว่าทำเร็วกว่าผู้อื่น 1 ก้าวเสมอ คิดก็เร็ว พูดก็เร็ว ตัดสินใจก็เร็วนะครับ แถมทำงานรวดเร็วแบบหาตัวจับยาก นะครับ เป็นคนทันยุคทันสมัย รอบรู้ในสถานการณ์ข้อมูลข่าวสาร บางคนมีความสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่ผู้ใช้เลขนี้เนี่ยบางรายอาจจะชอบเรื่องการสวดมนต์ด้วยนะครับ ข้อดีของเลขนี้คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ เหมาะกับธุรกิจที่ต้อง สื่อสารทางไกลต่างจังหวัด หรือว่าต้องการความรวดเร็วนะครับ คือสามารถใช้เบอร์นี้ได้นะครับ ก็ธุรกิจที่แนะนำก็จะเป็นนำเข้าส่งออก ตลาดหุ้น ธุรกิจด้านเทคโนโลยีต่างๆ ตอนนี้เราก็รู้ทุกตัวเลขแล้วนะฮะ ตั้งแต่เลข 44 ถึง 49 ท่านใดที่เข้ามาฟังเนี่ย เลข 04 ถึงเลข 43 เนี่ยต้องไป ย้อนดูจาก episode ที่ 5 นะครับ ตัวนี้เรามีเบอร์มาแนะนำอยู่ 1 เบอร์นะครับ เป็นเบอร์ตระกูลเลข 4 นะฮะ ถือว่าเป็นเลขที่ค้าขายดีเลยนะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีสติปัญญาล้ำเลิศนะครับ ถือว่าเป็นเบอร์สวยเลยนะครับ เบอร์สวยขึ้นปกโฆษณาได้ หรือว่าขึ้นป้ายโฆษณา ค้าขายได้นะครับ หรือว่าเป็นเบอร์ประจำหน้าร้านได้เลยนะครับ เลขนี้ก็คือเลข 099 624 54 54 นะครับ ความหมายของเบอร์นี้เนี่ย ผู้ใช้เนี่ย จะเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จในด้านการค้าขายการเจรจานะครับ แล้วก็มีทั้งเสน่ห์มีทั้งผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ พอเริ่มต้นคือเลข 62 62 เนี่ยคือมีเลขเสน่ห์ทางคำพูด วาจาเป็นทรัพย์ หาเงินคล่องนะครับ ต่อมาจะเป็น 24 นะครับ 24 เนี่ยหมายถึงเป็นที่รักของคนทั่วไป ใจดี ด้านความรักดีมากนะครับ จะเป็นชุด 624 ด้วยนะฮะ 624 เนี่ยจะเป็นกลุ่มตัวเลขที่ให้พลังด้านเสน่ห์ ความอ่อนโยน ความหวานโรแมนติก ถือว่าเป็นเบอร์มหาเสน่ห์ดีๆนี่เองนะครับ ถือว่าใช้แล้วเนี่ยชีวิตรักดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลขชุด 45 ถึง 3 ชุดนะครับ จะส่งพลังได้เยอะมากเลยนะครับ 45 เนี่ยก็คือที่ผมเล่าไปตอนแรกคือเป็นเบอร์เกี่ยวกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู มีวาจาที่มีหลักการ น่าเชื่อถือ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะครับ เป็นคนที่มีความสามารถในการถ่ายทอดวิชา ถือว่าเป็นผู้มีสติปัญญาที่ล้ำเลิศทีเดียวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเบอร์นี้ก็สามารถ inbox มาได้นะครับผม วันนี้ก็รับรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลข 4 แล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็รอติดตามชุดต่อไปนะครับ จะเป็นเลข 5 นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ